ลี่แค่อยากจะบอกว่า พี่เอิร์กคุณเอาเงินสดของลี่ไป 36 ล้านจุด8เงินสดลี่พี่ติดโควิดจะลงปอดใกล้ตาย บอกว่าขอยืมเงินเพิ่มอีก3ลี่เหลือเงิน 700,000 สุดท้าย เขาก็ขอยืมเงินลี่เพิ่มก่อนบินออกไป 300,000 บาทลี่ก็โอนให้ หลักฐานหนูแน่นกว่า หนูมีหลายจับหนูฟ้องเขาคดีฉ้อโกง ไม่ใช่กู้เงินหรืออะไร พี่เอิร์กคะขอร้อง กลับมาประเทศไทยนะคะ พวกเราให้อภัยนะคะ พี่เอิร์กดิฉันให้อภัยคุณ ถ้าคุณมีหลักฐานจะซื้อตั๋วเครื่องบินแบบ First Class ให้พี่เลย พร้อมแบบเปิดโรงแรมหรูๆให้พี่อยู่นะคะ เพื่อที่จะมาสู้กันนะคะ
เขายืมตังค์เรา50 ล้านเขาออกมาตอบโต้แล้ว
เขาเขียนโพสต์อะไรบอกว่าเราไม่มีหลักฐาน ถ้าเราเขายืมเราไปจริงต้องมีหลักฐานอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้
เอาดีๆเอาดี
ก็ ลี่แค่อยากจะบอกว่า พี่เอิร์กคุณเอาเงินสดของลี่ไป 36 ล้านจุด8เงินสด พร้อมกับหลอกลี่อีกว่าน้องลี่พี่ติดโควิดจะลงปอดใกล้ตาย เขาบอกว่าขอยืมเงินเพิ่มอีก3ลี่เหลือเงิน 700,000 สุดท้าย เขาก็ขอยืมเงินลี่เพิ่มก่อนบินออกไป 300,000 บาทลี่ก็โอนให้ รวมยอดก็ 30 กว่าล้าน เกือบ33 เกือบ37 ล้าน ทีนี้เขาหลอกให้ลี่เอาคอนโดของลี่ไปกู้เงินนอกระบบ ไปขายฝากกู้เงินนอกระบบ เพื่อที่จะ เอาเงินให้เขาแล้วหนูจะได้เงินกลับคืนมาทั้งหมด สมมุติว่าเขาหลอกให้หนูแบบนี้ สมมุติว่าหนูให้เงินเขา10 ล้าน เขาจะให้หนู10 ล้าน ถ้าให้เขาแบบว่าเท่าไหร่เขาจะให้หนูเท่านั้น เขาจะหลอกหนูแบบนี้ แล้วก็เอาเพลงมาให้หนูซ้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นคือหลักฐานหนูแน่นกว่าที่สำคัญ หนู อะไรนะภาษาไทย
ไม่ ไม่จ้ะ
หนูมีหมายจับ หนูมีหมายจับ หนูฟ้องเขาคดีฉ้อโกงนะคะ ไม่ใช่กู้เงินหรืออะไร เป็นคดีฉ้อโกงหลอกลวง หนูเขามีหมายจับของหนูแล้ว ทุกอย่างอยู่ที่ศาลประมาณ 50 ปี
ๆหนูมีหลักฐานในการโอนเงินหลักฐานในการให้เงินเขาใช่ไหม
เขาออกเขาออก
หนูมีทุกอย่าง เหมือนคือทุกอย่างเหมือนพี่ปูคือมีทุกอย่าง
ณตอนนี้เขาเอาหลักฐานต่างๆออกมาจริงๆแล้วอยากให้เขาปล่อยออกมาเรื่อยๆหรืออยากให้เขามาคุยกับเราโดยตรง
ให้เขาปล่อยออกมาเรื่อยๆ
อยากให้เขากลับมาคุยกับเราตรงๆไหม
อยากมาก
บอกเขาหน่อย
พี่เอิร์กคะขอร้อง กลับมาประเทศไทยนะคะ พวกเราให้อภัยนะคะ พี่เอิร์กดิฉันให้อภัยคุณ ถ้าคุณมีหลักฐานอยากแบบว่า อยากแบบว่ามาแจ้งความดำเนินคดีลี่ก็รีบเปิดโอกาสนะคะ เดี๋ยวลี่จะซื้อตั๋วเครื่องบินแบบ first class ให้พี่เลย พร้อมแบบเปิดโรงแรมหรูๆให้พี่อยู่นะคะ เพื่อที่จะมาสู้กันนะคะ
เราอยากได้เงินคืนไหม
พี่ครับขออนุญาต
อย่างลิลลี่จะเอาเงินตั้ง30-40 ล้านมาจากไหนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
เอา
เอ้า
ก็บอกว่าผัวรวย ให้พูดกี่รอบ
ว้า
ปวดอีกแล้ว
ก็บอกว่าผัวรวย ตัวมันรู้ว่าผัวลี่รวย ตัวรู้ตัวลี่อยู่กับมันผัวลี่โทรมาตอนที่ผัวยังไม่โกรธมากอะตอนที่ไปซื้อคาเทีย หนูยังให้คุยอยู่เลย พี่คะนี่สามีหนูค่ะ say hi หน่อย เพราะว่าวันนั้นน่ะเจอเขาวันแรก หนูช้อปปิ้งคาเทียหมดไป5 ล้าน นางก็โอ้น้องลี่ค่ะ ประมาณนั้น
อืม แล้วตอนนี้คือถ้าจะได้เจอเขาคือจะได้เจอกับเขาที่ไหนศาลหรือว่าอะไรหมายจับเรียกเขาแล้วเหรอหรือ
ก็คือเรายืนยันว่าเรา
ให้เขามาไทยเราเหรอ
ก็ ถ้าเกิดเขาเข้ามาประเทศไทยก็รวบเลยค่ะ
เออ
รวบเลยค่ะ คือแบบว่า VIP ไง
อืม
VIP พี่ตำรวจพร้อมต้อนรับยินดีต้อนรับคุณกลับบ้านค่ะ สู่ประเทศไทยบ้านเกิดของคุณ
คิดว่าเขาจะกลับมาไหม
ก็ไม่รู้อะนะ
อืม
ก็กลับไม่กลับก็กระสร้างมันเถอะ
เออ
เราอยากได้เงินคืนไหมเราอยากได้เงินจาก
ของ ของลิลลี่ที่แจ้งความเขาไปทั้งหมดมันมีมูล
อยากได้เงินคืนไหม
วันนี้เราเอามีมเลย
อยากได้เงินคืนไหมอยากสิ เงินตั้ง50 ล้านไม่อยากก็บ้าแล้ว แต่รีบเป็นคนไม่ยึดไง เพราะมันเสียแล้วเสียแล้วก็ต้องทำความเข้าใจ ก็ต้องทำความเข้าใจเนาะ
ลิลลี่คอนโดยังอยู่ไหมไปถึงคอนโดที่ไปทำที่เขาเอาไปกู้อ่ะคอนโดยังอยู่ไหมหรือว่าปล่อยโดนหมายจับไปแล้ว
หนู พย ตอนนี้หนูเก็บรักษาคอนโดที่เขาเอาไปกู้กลับมาได้แล้ว แต่หนูต้องเสียอสังหาที่หนูซื้อปล่อยเช่าไปให้เขา4 ห้อง ก็ต้องแลกกัน
คอนโดหรูแยกบางนา
คอนโดอยู่โซโหรัชดา
แล้วเราอ่าน
คอนโดใหม่เพิ่งสร้างเสร็จด้วยค่ะ
อ่านเดี๋ยวไอจี
เขาบอกว่า
เราอ่าน direct IG เขาหรือยังคะ
โอ้
เขาบอกอ่านแล้ว
ปวดหัวไม่อยากอ่านคือแบบว่าอยากสู้เข้ามาประเทศไทยค่ะ ไม่อยากให้ค่า อยากหาแสงเหรอคะ ตอนนี้แสงฉันล้น
ว้าว
ขอโทษนะคะ
ไม่เธอถ้าเขาเข้ามาก็โดนรวบเลยแล้วที่เธอบอกว่าจะเช่าที่พักอะไรให้เขานอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้นอนสิ
เอาไปฮ่องกงก็ได้ ขอต้อนรับสู่ฮ่องกงประเทศไทยค่ะ มีข้าวแดงให้คุณรับประทานทั้ง3 มื้อค่ะ
ลิลลี่ค่ะขออีกนิดนึง วันก่อนเห็นบอกเปิดประเด็นมาว่าให้พี่ปูออกมาภายใน2 วันไม่งั้นมีคลิปเสียงแบบว่าจะแฉนี่คือยังมีอยู่จริงไหมคะเนี่ย
มีอยู่จริง มีอยู่จริง แต่ก็นั่นแหละอยากให้พี่เขา อยากให้เชื่อไหมว่าหนูพูดตรงนี้เลยว่า หนูยัง
จะเก็บไว้ใช้ในศาลไหมเผื่อเขาฟ้องเราหรือใด
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นหรือว่าอะไรยังไงก็ได้คือหนูอะยังมีความรู้สึกสงสารพี่ปูอยู่หนูแค่โกรธพี่ปูแค่นั้นเองที่ทำกับหนูแบบนี้แต่ว่าหนูไม่ได้เกลียดพี่ปูนะหนูอยากให้พี่ปูออกมาขอโทษยอมรับกับประชาชนแล้วก็เพื่อนทุกคนแค่นั้นเองหนูไม่เอาก็ได้เงิน
ๆเขาจะคืนเป็นหนี้ต้องคืนเขาจะคืน
670,000 บาทอะ แต่ถ้าคืนเอาค่ะยังไงก็เอาค่ะ
พรุ่งนี้เราต้องไปสอนอไหม
แล้วพรุ่งนี้ต้องไปหาไปเจอเขาไหม
ลิลลี่ต้องไปโรงพักไหมพรุ่งนี้
หนู อุ๊ยตั้งแต่หนูดังเพราะเขานะหนูมีชื่อเสียง
ลิลลี่ค่ะหมายความว่าวันนี้เราจะไม่ได้ฟังแล้วใช่ไหมคลิปเสียงอ่ะ
<laughs> วันนี้ นี่วันนี้มาเอามีมเหรออะไรเนี่ย
คือแบบว่า คือถ้าเกิดเดี๋ยวข
รอดูเหตุการณ์ รอดูก่อนรอดูเหตุการณ์ก่อน
อดูพฤติกรรมเขาก่อนขอดูพฤติกรรมเขาก่อนเพราะว่าณตอนนี้ก็คือลี่ก็ปล่อยวางแล้วแต่ลี่ก็มองแค่ข้อบวกว่าขอบคุณพี่ปูที่ทำให้ลี่เป็นดั่งหนึ่งซุปตาในวันนี้
คลิปนั้นน่ะมันน่ากลัวขนาดไหนอะคะคลิปเสียงที่เรามีอะ
ก็ ว้าวเลย
ว้าวเลยเหรอ
อลังการงานสร้างไปหมด
เป็นเรื่องของการคุยกันรายละเอียดกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
รีบพูดมากไม่ได้แต่รู้แค่ว่าถ้าออกมาคือทุกคนจะรู้เลยว่ามัน ฮะ อะไรประมาณนี้
คดีพลิกเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ได้ดีมากหรอกมันก็คือไม่ดีเลยแหละแค่นั้น
สรุปพรุ่งนี้จะไปโรงพักไหม
คือแบบว่าคือต้องคือแบบว่าไม่อยากทะเลาะด้วยแล้วทั้ง
เพราะว่า
หนูทะเลาะแล้วมันไม่ชนะ
อืม
คือหนูกลัวหนูโดนฟ้องหนูกลัวเสียตังค์
เออ
กลัวติดคุกนะคะแล้วก็หนูจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะเป็นเด็กดีจะพยายามมอบความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนที่รักหนูแล้วก็ที่สอนหนูหนูจะทำให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นการเป็นดาราหนูสำคัญกว่า
ไปทำงาน
อ่าไม่ไปเนาะพรุ่งนี้ไม่ไปนะพรุ่งนี้ไม่ไปนะไปเปล่า
จบให้หน่อยตกลงจะไปไม่ไปขอแค่นี้คำตอบ
เออ
มีงานไหมพรุ่งนี้สรุปรับงานไว้ยัง
คือ มันมีงานนะเพราะว่ารับเงินมาแล้วแต่ถ้าไปทันก็จะไป ถ้าไปทันก็
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามที่แบบก่อนหน้านี้ที่เรามีพฤติกรรมก้าวร้าวพูดจาหยาบคายบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีกระแสตีกลับมาถึงเราเหมือนกันว่าเอ้ยลิลลี่หลุดนะบางครั้งอะไรเงี้ยเรา
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ลี่ขอโทษนะคะลี่ขอโทษทุกคนลี่จะไม่แก้ตัวนะคะลี่อ่ะเป็นคนถ้าดีก็ดีมากถ้าร้ายก็คือร้ายมากแต่พฤติกรรมเลวร้ายของลี่อ่ะมันไม่ได้ออกมา10
น้อมรับยังไงบ้าง
กว่าปีแล้วเนื่องจากว่าตัวลี่เนี่ย ใช้ธรรมะปฏิบัติจิตใจ
อืม
เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือเอามีดมาฆ่ากูเถอะ
อืม
อะไรประมาณนั้นแต่ณวันเนี้ย ลี่ใช้อารมณ์แบบนั้นลี่ขอโทษคนที่ไม่ชอบลี่อะถูกแล้วพี่ทำถูกแล้วคือแบบว่าใครจะไปชอบขนาดตัวลี่ยังไม่ชอบเลยแต่ลี่ขอโอกาสได้ไหมลี่ตอนนี้ลี่เชื่อฟังคำสอนของลูกชายของพี่หนุ่มของทุกๆคนประชาชนทุกคนลี่เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วนั่งมองตัวเอง ลี่ยังตกใจตัวเองเลย จริงๆลี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะลี่ไม่ใช่คนที่แบบ ต้องแบบอะไรอย่างนั้นแต่ลี่เป็นคนยึดหลักความดีและความถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุดแล้วลี่รู้ว่าการที่ลี่ทำแบบนั้นลี่ต้องไม่ได้เป็นดาราแน่ๆเลยชีวิตต้องตายแล้ว